นี่ นี่เลย ตึง
Volunteer for this.
เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะซันเลิฟนะคะซันเลิฟ Official นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะซันเลิฟมีครีมกันแดดแบบซองนะคะ ทั้งสามแบบนะคะมารีวิวแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูค่ะนะคะซันเลิฟฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งก็ได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้channel ของซันเลิฟด้วยนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นของ เค เอ นะคะ เค เอ กันแดดแบบซองนะคะ แต่ว่าสองตัวนี้เขาจะต่างกันนะคะ มาเป็นตัวแรกนะคะ เพื่อนๆก็คือตัวนี้นะคะ เค เอ ซองอันนี้เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือกันแดด เค เอ ที่ใช้ดีมากนะคะทุกคน ตัวครีมเขาจะเป็นแบบสีขาวนะคะ เป็นสีขาว นี่ นี่เลย ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แต่ว่าบางเบาแล้วก็ปกปิดนะคะ มีแบบประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ที่แบบซันเลิฟลองมานะคะ ในแบบซองนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้เลย มาในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ แบบถ้าแบบซันเลิฟจำไม่ไม่ผิดนะคะ ประมาณแบบ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะ และอันนี้นะคะ ก็คือตัวที่สองนะคะ นี่อันนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะแบบซันเลิฟชอบมากนะคะ คือ เค เอ เป็นเขาเขียนว่ากันแดดหน้าเนียนผิวเด็กนะคะ ตัวนี้แบบซันเลิฟชอบมากนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ ใช้ออกมาแล้วคือไม่เหนอะไม่เหนียวไม่เยิ้มนะคะ เขาจะแบบว่าเป็นแบบสีเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ นี่ นี่เลย ตึง นี่แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เลย หลังจากที่แบบซันเลิฟลองนะคะ คือผิวเนียนมากนะคะ อย่างวันนี้ซันเลิฟก็ลงกับผิวด้วยนะคะ ไม่ได้แบบลง เอ่อ foundation อะไรนะคะ ก็คือแบบลงเขาตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วคือลงแป้งนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือ finish เลยนะคะ ซันเลิฟรู้สึกว่าบางเบาแล้วก็กันแดดได้ดีมากๆนะคะ แล้วคือแบบถ้าเราโดนแดดนะคะซันเลิฟรู้สึกว่าเขาก็คือยังดีอยู่นะคะ นี่อันนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ เค เอ กันแดดแบบซองนะคะ มาในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ ก็เป็นแบบอันนี้ซันเลิฟแบบ represent นะคะ ดีมากๆนะคะ ตัวนี้คือ โรจูคีสนะคะ เป็น เป็นอะไรที่ ปลื้มนะคะ ประทับใจนะคะ ใช้แบบเป็น day cream นะคะ ตัวนี้นะคะมาในราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีใน ซี เจ ที่ชัยนาทนะคะนี่นะคะ ทุกคนแบบสเลิฟลองแล้วนะคะ แบบ love มากจริงๆบีบให้ดู ตึง นี่นะคะทุกคนใช้ดีมาก เพื่อนๆใช้ดีมาก มีทั้งใน ซี เจ แล้วก็เซเว่นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลง ไม่เยิ้ม ไม่ ไม่เอฟเฟกต์ไม่มีสิวขึ้น อันนี้นะคะมาในราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ เป็นกันแดดแบบซองที่แบบแนะนำในช่วงแบบฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนมาแล้วนะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็คือกันแดดแบบซองทั้งสามแบบนะคะ ที่มีใน ซี เจ นะคะ ที่แบบสเลิฟมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ นี่นะคะ ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ ใกล้บ้านนะคะใน ซี เจ ที่ชัยนาทด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสเลิฟขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สเลิฟขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย